สวัสดีค่ะ วันนี้ เก้าสิบห้า เอ เอ็ม ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แผนรักลวงใจเล่มหนึ่งมาถึงตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสอง โทรศัพท์ฉุกเฉิน พี่ใหญ่ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ ผมว่าเรียกหนิงซีมาเถอะดีไหม ไม่ได้ ลู่ถิงเซียวสั่งเสียงเยือกเย็น ลู่จิงลี่แนะนำอย่างหวังดี พี่ใหญ่ เสี่ยวเป่าเป็นแค่เด็กเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกน้องของพี่ด้วย พี่เข้มงวดกับเขามากเกินไปแล้ว อ่อนโยนกับเขาสักหน่อยจะเป็นไรไป มีเด็กที่ไหนไม่เอาแต่ใจไม่ก่อเรื่องวุ่นวายบ้าง ไม่ ไม่จำเป็น ต้องให้นายมาสั่งสอนฉัน ลู่ถิงเซียวตอนนี้ใบหน้าเย็นชาดูแล้วคงไม่มีทางยอมให้เสี่ยวเป่าใช้วิธีก่อเรื่องวุ่นวายเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ จนติดเป็นนิสัยแย่ๆอีกต่อไป ลู่จิงลี่ที่เป็นคนกลางระหว่างสองพ่อลูก รู้สึกปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรื่องวุ่นวายรู้ไปถึงหูพ่อแม่ สืบไปสืบมาอาจจะรู้เรื่องที่เขาพาเสี่ยวเป่าเข้าผับด้วยก็เป็นได้ พระเจ้า ใครก็ได้รีบมาช่วยทีเถอะ ลู่จิงลี่อาศัยจังหวะที่ลู่ถิงเซียวไล่จับเสี่ยวเป่าอยู่นั้นรีบล้วงโทรศัพท์ออกมาโทรหาหนิงซีทันที ตอนเย็นหนิงซีอยู่ที่บ้านอ่านบทไปพลางแชทกับเพื่อนในอินเทอร์เน็ตไปพลาง อ๋องปีศาจผู้โสมม หนิงซีเธอช่วยเปลี่ยนชื่อคิวคิวหน่อยได้ไหม เห็นแล้วทุเรศลูกกระตา ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปจากฉัน อ๋องปีศาจผู้โสมมไม่ทุเรศหรือไง มีหน้ามาว่าฉันอีก อ๋องปีศาจผู้โสมม นี่ เดือนหน้าฉันจะกลับแล้วนะ มารับที่สนามบินด้วย ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน ไม่ไปไม่ว่าง อ๋องปีศาจผู้โสมม มารับฉันด้วย ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน ก็บอกแล้วไงว่าไม่ว่าง อ๋องปีศาจผู้โสมม ตกลงจะมาไม่มา ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน ก็คนเขาไม่อยากคุยด้วยนี่ แถมจะทิ้งให้เหมือนหมาตัวหนึ่งด้วย อ๋องปีศาจผู้โสมม ยอมเป็นหมาของเธอนะ แถมจะเลี้ยงข้าวอีกด้วย ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน นี่คือความในใจของหมาที่รู้สึกเหมือนกับโดนเข็มทิ่มแทง อ๋องปีศาจผู้โสมม เธอนี่โสมมกว่าฉันอีกแล้วใครกันที่เป็นเข็ม ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน เธอพูดจาไม่ดีใส่ฉันก่อนนี่ ไม่คุยด้วยแล้ว จะอ่านบทละคร อ๋องปีศาจผู้โสมม แค่บทรองนางเอกมีอะไรน่าดู เราสองคนนะว่าเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เธอจะตัดเยื่อใยแบบนี้เลยเหรอ ความว่างเปล่าเดียวดายที่หายไปของฉัน คนที่เคยมีช่วงเวลาดีๆกับฉันมีตั้งมากมาย เธอเป็นคนที่เท่าไหร่ อ๋องปีศาจผู้โสมม หนิงเซียวซี เธอคอยฉันก่อนเถอะ หนิงซีปิดคอมพิวเตอร์ตั้งใจอ่านบทละคร อ่านได้สักพัก เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย เธอเกรงว่าจะเป็นเบอร์ที่กองถ่ายโทรมาจึงรีบกดรับ ฮัลโหล หนิงซี ช่วยด้วย คุณคือ ฉันลู่จิงลี่เอง รีบมารับที่ปัวจินตี้กงหน่อย เสี่ยวเป่าเกิดเรื่องแล้ว อะไรนะ เสี่ยวเป่าเกิดเรื่อง หนิงซีได้ฟังก็รู้สึกร้อนใจ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เธอรีบมาที่นี่ด่วนเลย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ใจเย็นหน่อยสิ เขายังเด็ก เสี่ยวเป่า เสี่ยวเป่า อันนั้นโยนไม่ได้นะ อะ ฟังลู่จิงลี่พูดแล้ว เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่มาก ในโทรศัพท์มีเสียงสิ่งของล้มล้มระเนระนาด เสียงวัตถุกระแทกพื้นดังลอยเข้ามา หนิงซีตกใจหนักกว่าเดิม รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าพลางบอกว่าฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แค่เพียงได้ยินว่าเสี่ยวเป่าเกิดเรื่องก็รู้สึกนั่งไม่ติดพื้นแล้ว ทั้งที่เพิ่งรู้จักได้ไม่กี่วันแท้ๆ แต่ในใจกลับคิดถึงจนสลัดไม่ออก ที่นี่อยู่ไกลจากปัวจินตี้กงมาก นั่งรถไปก็ใช้เวลากว่าสี่สิบนาที หนิงซีเกรงว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นซะก่อน จึงนำมอเตอร์ไซค์ออกมาจากโรงรถแล้วรีบสตาร์ทขับออกไป จากเดิม สี่สิบ นาที หนิงซีใช้เวลาเพียงสิบกว่านาทีก็ถึง น่าจะเพราะลู่จิงลี่โทรบอกรปภไว้ก่อนแล้ว หนิงซีรายงานชื่อเรียบร้อย รปภก็ปล่อยให้เข้าไปได้ หลังจากมาถึงหน้าประตูคฤหาสน์หมายเลขแปด ก็มีสาวรับใช้มาคอยนำทางอยู่ก่อนแล้ว ตอนที่ยี่สิบสาม โมโหบอสใหญ่ หนิงซีสวมเสื้อและกางเกงหนังรัดรูปสีดำเพื่อให้สามารถขับรถได้คล่องแคล่ว แล้วรีบรุดไปให้ทันเวลา เธอสวมหมวกกันน็อกกับถุงมือ ผมสวยแผ่สยายปกคลุมผืนไหล่ แลดูเหมือนน้ำตก ดูแล้วทั้งเก๋ทั้งเท่ทั้งสวยทั้งเลิศ เมื่อมองเห็นเธอปรากฏกายด้วยชุดแบบนี้ ลู่จิงลี่เกือบจะเผลอตัวผิวปากแซวออกไปแล้วเชียว ลู่ฉิงอี้ คิดว่าพ่อไม่กล้าทำอะไรลูกใช่ไหม มุมหนึ่งของห้องรับแขก ลู่ถิงเซียวจับตัวเสี่ยวเป่าที่จนมุมไว้ได้ เจ้าตัวแสบกำลังดิ้นสู้ ดิ้นรนอยู่ในวงแขนของบิดา เหมือนลูกสัตว์ป่าที่กำลังโกรธจนถึงขีดสุด ใช้เขี้ยวเล็บน้อยๆอาละวาดจนบ้าคลั่ง อย่านะ หนิงซีเห็นเหตุการณ์นี้พอดีรีบวิ่งเข้าไปแย่งเอาตัวเสี่ยวเป่าออกมา เสี่ยวเป่าแหงนศีรษะน้อยๆขึ้นมา ผู้มาใหม่รู้สึกตะลึงไปชั่วครู่ หลังจากนั้นก็ตาเริ่มแดงก่ำ เอาหัวมุดเข้าไปอ้อมอกของหนิงซี มุดอยู่อย่างนั้นไม่ยอมปล่อย เมื่อได้เห็นเสี่ยวเป่าน้อย ที่เมื่อวานนี้ทั้งนิ่มทั้งน่ารัก บัดนี้สายตาเริ่มเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สั่นเทิ้มไปทั้งร่าง หนิงซีก็รู้สึกเจ็บปวดใจจนทนไม่ไหว คุณลู่ ฉันรู้ว่าตัวเป็นคนนอกไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไร แต่ฉันก็อยากจะพูดสักประโยคหนึ่ง วิธีการอบรมลูกของคุณกำลังมีปัญหา ลูกคุณยังเด็ก กำลังต้องการความอบอุ่น ที่สำคัญ เสี่ยวเป่าเป็นเด็กพิเศษกว่าคนอื่น เพิ่งได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจมา ทั้งยังไม่มีแม่คอยอยู่เคียงข้าง คุณก็ควรจะยิ่งมีความอดทนต่อเขาให้มากขึ้นถึงจะถูก ทำไมถึงต้องดุใส่เขาขนาดนี้ คุณไม่เห็นหรือว่าเขากลัวแค่ไหนแล้วคุณยังคิดจะลงไม้ลงมือกับเขาอีก หนิงซีโกรธจนไม่สนว่าอีกฝ่ายคือบอสใหญ่ ต่อว่าฉอดๆ เป็นความผิดของฉันเอง ลู่ถิงเซียวตอบ <laughs> ลู่จิงลี่ไม่พูดอะไร ได้ฟังพี่ชายตัวเองยอมรับผิดโดยดุษฎี ลู่จิงลี่ได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ ตอนเขาผู้เป็นน้องชายบอกว่าวิธีเลี้ยงลูกของพี่มีปัญหา กลับโดนตอกหน้าหงาย แต่พอหนิงซีพูดกลับยอมรับฟังอย่างง่ายๆ เมื่อหนิงซีมาถึง เสี่ยวเป่าก็แสดงท่าทีเหมือนลูกสุนัขที่เห็นเจ้าของบอกอะไรก็เชื่อฟังหมด เทียบกับอาการคลุ้มคลั่งเหมือนลูกสิงโตเมื่อครู่ ต่างกันเหมือนคนละคน ยอมให้หนิงซีจูงมือกลับเข้าห้องอย่างว่านอนสอนง่าย หนิงซีลูบศีรษะน้อยๆของเสี่ยวเป่าบนโซฟา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเช้ายังดีๆอยู่ไม่ใช่หรือจ๊ะ ลู่จิงลี่ถอนหายใจ จะอะไรอีกล่ะ เสี่ยวเป่าคิดถึงเธออยากจะไปหา แต่พี่ชายฉันไม่อนุญาต อยากโทรหา พี่ชายฉันก็ไม่อนุญาตอีก ผลสุดท้ายเสี่ยวเป่าก็เลยเริ่มอาละวาดวิ่งไปทั่วห้อง ทำเอาของในห้องรับแขกเสียหายกระจัดกระจายหมด พี่ชายฉันไม่อยากปล่อยให้เสียนิสัย สองคนเลยทะเลาะกันใหญ่หลังจากนั้น พอเธอมาถึงก็เป็นแบบที่เธอเห็นนี่แหละ สาเหตุทั้งหมด นี่เพราะไม่ได้เจอฉัน ไม่ได้โทรหาฉัน หนิงซีรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ แม้ก่อนหน้านี้ลู่ถิงเซียวจะเคยพูดว่าเสี่ยวเป่ารู้สึกว่าเธอคือที่พึ่งพิง แต่เธอมีอิทธิพลต่อเขามากขนาดนี้เชียวหรือ คิดไงล่ะ เธอประเมินค่าตัวเองต่ำไปแล้ว ลู่จิงลี่เห็นหล่อนไม่ยอมเข้าใจ จึงยกตัวอย่างให้ฟังว่าจำวันที่อยู่ในห้องเก็บสินค้านั่นได้ไหม ตอนที่เธอสลบไปเสี่ยวเป่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เธอเลย สุดท้ายพี่ชายฉันต้องเป็นคนเข้าไปอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง หนิงซีเบนสายตาไปหาลู่ถิงเซียวแวบหนึ่ง ฮะ ลู่ถิงเซียวอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง ยังมีอีก ตอนอยู่โรงบาล เสี่ยวเป่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นเธอ คิดว่าเธอตายซะแล้ว จึงคลุ้มคลั่งขึ้นมาเกือบจะกระโดดตึกลงไปแล้ว พี่ชายฉันเอากระดาษที่เธอเขียนข้อความไว้ให้เขาดู ถึงค่อยสงบลงได้ เมื่อคืนวานเสี่ยวเป่าเพื่อให้ได้เจอเธอ จึงอดอาหารเพื่อบังคับพี่ชายฉัน มาคืนนี้เพราะว่าเธอโทรมาหา เขาจึงกินข้าวจนอิ่ม และรู้ว่าใช้วิธีอดอาหารไม่ได้แล้ว จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เออ กินอิ่มเกินไป เมื่อตอนเย็นเธอคุยโทรศัพท์กับเสี่ยวเป่า บอกให้เขากินข้าวเยอะๆจริงด้วย แต่นี่มันกลายเป็นความผิดของเธอหรือนี่ ตอนที่ยี่สิบสี่ หูรูหวา หูรูหวา คำพูดเมื่อครู่ของลู่จิงลี่มีข้อมูลเยอะไปหมด กว่าเธอจะประมวลผลออกมาได้ก็ใช้เวลานานแสนนาน เธอหันไปมองซาลาเปาน้อยที่ติดแหมะอยู่ข้างกาย เสี่ยวเป่า เพราะหนูอยากเจอน้าก็เลยตั้งใจทำลายข้าวของใช่ไหม เสี่ยวเป่าพยักหน้า หนิงซีขมวดคิ้วมุ่น หนูรู้ไหมว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลย เสี่ยวเป่าส่ายหัว หนิงซีเข้าใจแล้วว่าทำไมลู่ถิงเซียวถึงเข้มงวดกับเสี่ยวเป่านัก เด็กคนนี้ถูกคนในบ้านตามใจจนเสียคน คิดว่าทุกคนต้องเป็นไปตามความต้องการของตัวเอง สายตาของหนิงซีเปลี่ยนเป็นเข้มงวดขึ้นมาบ้าง ถ้าอย่างนั้นน้าจะบอกให้หนูรู้ไว้นะ หนูทำแบบนี้ไม่ถูก มีแต่เด็กไม่ดีเท่านั้นที่ทำแบบนี้ คราวหลังอย่าทำอีกเข้าใจไหมจ๊ะ เสี่ยวเป่าผงกหัวรับ บนใบหน้าลู่ถิงเซียวปรากฏอารมณ์บางอย่างยากจะอธิบาย ถึงแม้เสี่ยวเป่าจะเกเร แต่ขอเพียงเป็นเรื่องที่เขารับปากแล้วเท่านั้น เขาจะต้องทำให้ได้ เพื่อแก้นิสัยเสีย เมื่อไม่ได้ดังใจก็อดอาหารประท้วงขังตัวเองไว้ในห้อง หรือแม้แต่ทำลายข้าวของ แต่แพทย์ได้ใช้มาแล้วทุกวิธี เสี่ยวเป่าก็ไม่เคยสนใจ ส่วนการบังคับนั้นสองผู้เฒ่าก็ทำไม่ลง ทุกๆครั้งก็ทำได้เพียงแค่ไม่นานก็ใจอ่อนปล่อยไปเหมือนเดิม อิทธิพลที่หนิงซีมีต่อเสี่ยวเป่าดูจะมากกว่าที่เขาคิดไว้หลายเท่า สำหรับข้อนี้เขามองในแง่บวก เอ๊ะ วันนี้น้าเปลี่ยนเพลงใหม่ดีไหมเอ่ย เมื่อพูดอธิบายเหตุผลกับเสี่ยวเป่าเสร็จแล้ว หนิงซีก็ร้องเพลงกล่อมเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เสี่ยวเป่าพนักพยักหน้าอย่างว่าง่าย ขอน้าคิดก่อนนะ แล้วนึกออกแล้ว หูรูหว่า หูรูหว่า ขึ้นพันเกี่ยวเถาดอกไม้ แม้เจอพายุฝนลม ก็ไม่กลัวหรอกหนา ลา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  ลู่จิงลี่ที่ยืนแนบอยู่กับขอบประตู แทบจะล้มคะมำ ด้วยนิสัยของเสี่ยวเป่าเขาจะชอบเพลงเด็กทารกแบบนี้ได้ยังไง ปรากฏว่าเจ้าตัวแสบนิ่งฟังอย่างออกรส ที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือ แม้แต่พี่ชายแท้ๆของเขาก็ฟังอย่างออกรสเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็กล่อมจนเสี่ยวเป่าหลับไป หนิงซียืดเอวบิดขี้เกียจทีหนึ่ง ฉันร้องเพลงเด็กเท่าที่รู้ในชีวิตนี้ไปหมดแล้ว ลู่จิงลี่ไม่รู้จะร้องไห้หรือว่าหัวเราะดี ทำไมเธอถึงต้องร้องแต่เพลงเด็กๆร้องเพลงอื่นก็ได้ ฉันฟังเพลงพวกนี้แล้วทนไม่ไหว หนิงซีใช้ยางรัดผมรวบผมขึ้นมามัดไว้ ดวงตาดุจตาหงส์คู่นั้นเหมือนจะยิ้ม เพลงอื่นนอกจากเพลงสำหรับเด็ก ฉันก็ร้องได้แต่เพลงที่ไม่เหมาะกับเด็ก คำพูดจบลงในสมองของลู่ถิงเซียว พลันนึกถึงเพลงจานจรัสแสงร่ายรำขึ้นมา ลู่จิงลี่ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอ เพลงอะไรเพลงอะไร ร้องให้ฉันฟังหน่อยสิ ลู่ถิงเซียวส่งสายตามาเบาๆ ลู่จิงลี่ตกใจแทบแย่ พี่ชายเขานี่ช่างใจแคบจริงๆ เมื่อครู่เธออยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ ลู่ถิงเซียวถาม ไม่อย่างนั้นเธอไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้ เปล่าค่ะ ฉันอยู่อพาร์ตเมนต์เพิ่งบึ่งรถมอเตอร์ไซค์มาเร็ว เร็วใช่ไหมล่ะ หนิงซีรู้สึกภาคภูมิใจ มิน่าล่ะถึงได้แต่งตัวแบบนี้ ชุดนี้เทียบกับชุดที่ใส่เมื่อวันก่อนนับว่าทำให้คนตกตะลึงมากกว่า เมื่อวานนี้เธอดูเหมือนดวงวิญญาณเฝ้าสมบัติ มาวันนี้เธอดูเหมือนปีศาจที่ล่องลอยอย่างอิสระ อันตรายมาก ลู่ถิงเซียวแสดงออกว่าไม่ชื่นชมสักนิด หลังจากนั้นก็มองไปทางลู่จิงลี่ที่เป็นคนเรียกหนิงซีมาที่นี่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันมีทักษะในการขับรถดีพอ หนิงซีโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ หลังจากนั้นก็หาวขึ้นมาวอดหนึ่ง ในเมื่อเสี่ยวเป่าไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ พูดจบก็เตรียมตัวจากไป ทันใดนั้นลู่ถิงเซียวก็เอ่ยขึ้นมาว่า คุณหนิง ผมมีเรื่องรบกวนคุณ อารมณ์โมโหลดลงแล้วหนิงซีกลับคืนสู่สภาพเดิมพูดอย่างนอบน้อม คุณลู่พูดมาเลยค่ะ ขอเพียงเป็นสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ ครอบครัวสกุลลู่มีเส้นสายอยู่ทั้งวงการ สีขาวและสีดำ เปรียบดั่งราชาปีศาจแห่งแผ่นดินใหญ่ ที่มีอำนาจบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ลู่ถิงเซียวมองดูลูกชายที่อยู่ในห้อง ดวงตาทอประกายล้ำลึก คราวก่อนตอนที่อยู่ที่ผับหลังจากถูกขังไว้ในห้องเก็บสินค้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็มีคุณที่สามารถปลอบใจเขาได้ ก่อนที่อารมณ์เสี่ยวเปาจะฟื้นฟูเป็นปกติ หวังว่าคุณหนิงจะสามารถย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นการชั่วคราว ฟังลู่ถิงเซียวพูดจบ หนิงซีถึงกับตะลึงงัน หา ย้ายเข้ามาอยู่ ก็จบลงไปอีกแล้วนะคะ แผนรักลวงใจเล่มหนึ่ง ตอนที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ